พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับว่าเรามาทำอะไรบ้างครับ
อ๋อวันนี้ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีค่ะกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะร่วมกับทาง
สท.กลุ่มพัฒนาบางละมุง
ใช่ค่ะใช่ค่ะมาลงพื้นที่ของทางชุมชนโรงเลื่อยนะคะให้แจก หน้ากากอนามัยแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงด้วยนะคะ
ยืนตั้งได้ไว้
ยืนนะครับ
ได้ ว่าก่อนนะคะ
โอเค แจกเลยฮะแจกเลยครับแจกเลยมองกล้องนิดนึงครับ ลูกชายหันมาด้านนี้ลูกโอเค
เก็บไปเก็บไปเก็บเดี๋ยวโดน
นะครับ โอเคครับ
ไม่มีแล้ว นี่เลยครับนี่เลย โอเคครับ เห็นนะมาไม่เรียกเลย ไปครับ
ที่เดิม
ไปทะเลกันหมด